กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะอ่ะมาเลยค่ะสำหรับช่วงนี้สนับสนุนโดยนะฮะ เอลิน่าเอสไฟเบอร์นะฮะเอลิน่าเอสไฟเบอร์เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเรื่องน้ำหนักนะคะ
ใช่แล้วครับ อ่า
ซองแรกรู้เรื่อง
เป็นยังไง
ก็ลงเลย
เออ
<laughs> ลงแน่นอน เพราะมันจะทำให้คุณเนี่ยขับถ่ายได้อย่างมีความสุขนะคะ
เออ
แล้วก็ใช้ใส่สารสกัดเนี่ยมีทั้งบรอกโคลีองุ่นเนี่ยนะฮะ
ครับ
ใส่ทั้งพืชผักผลไม้เนี่ยนะคะไปกว่า อ่าเขาเรียกว่า สามสิบ ชนิด แล้วก็เป็นออร์แกนิกแท้
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ครับ
จะไปดูดซับไขมันน้ำตาลนะฮะที่มันจะเข้าไปสะสมในร่างกายของเรานะฮะ แล้วก็มีตัวพรีไบโอติก เอฟ โอ เอส เนี่ยนะฮะไปปรับสมดุลในลำไส้เราด้วยตัวนี้เนี่ยเจ้าของการันตีนะคะว่าหนึ่งอ่า
ครับ ว่า
หนึ่งเดือนลง ห้า กิโล
อืม
นะคะ แล้วก็สารสกัดเนี่ยเป็นที่ยอมรับในประเทศญี่ปุ่นและก็สหรัฐอเมริกาด้วย ใครที่ท้องผูกบ่อยๆ ใครที่อยากจะให้พุงมันหายโยโย่ย้วยๆเนี่ยต้องทานเอลิน่าเอสไฟเบอร์นะฮะ หรือคนที่ทานหมูกระทะเยอะๆเนี่ย
ครับ อืม
ทานตัวนี้ตามเข้าไปหรือทานก่อนก็ได้นะฮะ ดิฉันบอกเลยนะฮะ ขนาดเจ้าของยังผอมเพรียวนิดเดียวเองคุณผู้ชมนะฮะ
ว่า ดีมาก
ราคาขนาดนี้ถ้าเป็นเศรษฐกิจดีๆเนี่ยปกติเขาขายกล่องละอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย นะ
ครับ
เจ้าของขายอ่ะกล่องนึงยังไม่ถึง สี่ร้อย เลยวันนี้
วันนี้นะฮะข้างกล่องในหกร้อยเก้าสิบแต่ว่าวันนี้มาในรายการเราถ้าใครสนใจหนึ่งกล่องเนี่ยราคาเพียงนะครับสามร้อยเก้าสิบบาทต่อหนึ่งกล่องเท่านั้นนะฮะหรือว่าคุณผู้ชมอยากจะได้เป็นเซตกับ เอลิน่า เอส ไฟเบอร์ เนี่ยจำนวนสี่กล่องเนี่ยราคาเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบบาทเท่านั้นเองและแถมฟรีกับแก้วปรับอุณหภูมิไปอีกหนึ่งแก้วด้วยนะจ๊ะถ้าใครสนใจรีบโทรเลยเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วคุณผู้ชม
ใช่
ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ เก้า เบอร์นี้เลยหรือว่าจะเป็น ไลน์ แอดสแกน คิว อาร์ Code หรือพิมพ์ แอดไซน์ตามด้วยเอลิน่าติดต่อสั่งซื้อติดต่อรายละเอียดหรือใครอยากจะเป็นตัวแทน
ไปเป็นตัวแทนอ่ะพี่บอกเลยขายดีเพราะว่าตัวนี้มันเห็นผลแต่ซองแรก
อ่า ครับอยากเป็นตัวแทนใช่ไหมติดต่อไปที่เพจ Facebook ที่ Elena S Fiber เพจบริษัทได้เลยนะครับติดต่อไปที่คุณเมลรัชยาภาผู้บริหาร Elena Choi ได้เลยนะฮะ
เจ้าของ เจ้าของเลย
นี่ไง
เนี่ยคุณโทรไปเนี่ยคุณไปเป็นตัวแทนก็ได้คุณซื้อก่อนคุณซื้อไปก่อนกล่องหนึ่งก็ได้คุณเอาไป
ไปลอง
คุณลองซองแรกคุณก็รู้เรื่องแล้วของเขาของเขาของดีอร่อยด้วยอร่อยด้วยนะเหมือนน้ำผลไม้แต่ว่าไม่ฝาดไม่ขม
เออ ครับ
แล้วก็ไม่ไม่เลี่ยน
อืม
นะฮะของเขาอร่อยแต่ว่าผลลัพธ์เนี่ยมันโอ้โหสุดยอดเลย
อ่าเดี๋ยวคุณแม่กินทุกวันเลยนะฮะอ่ะใครสนใจก็ตาม contact ด้านล่างได้เลยกับ Elena S Fiber นะครับเอาละคุณผู้ชมครับมาในช่วงนี้คุณแม่ครับต่อเนื่องเลยนะฮะอ่ะอยู่ดีๆเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ต้องโทรมาเพื่อคุยนอกรอบให้จบง่ายๆยุ้ยเคลื่อนไหวแล้วนะจ๊ะ
ค่ะ
ยุ้ยญาติเยอะนะครับ
เออ
งานนี้นะครับดาราตลกอย่างหยองลูกหยีได้เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนสภ.บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีตามหมายเรียกที่นักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่างคุณยุ้ยญาติเยอะเขาแจ้งความในข้อหาหมิ่นประมาทเนื่องจากคุณหยองลูกหยีเนี่ยนะครับได้มีการไลฟ์ผ่าน
ค่ะ
Facebook ในวันที่หนึ่งสิงหาคมหกสี่ที่ผ่านมา ลักษณะเชิงต่อว่าเสียดสี แล้วก็ดูหมิ่นกล่าวหาคุณยุ้ยญาติเยอะเป็นนักร้องตกยุคนะครับ
ค่ะ
กระทั่งนะครับคุณหยองลูกหยีเองได้เดินทางเข้าไปให้ปากคำและรับทราบข้อกล่าวหานะฮะกับทางพนักงานสอบสวนพร้อมเปิดเผยและเปิดใจว่ายอมรับว่าผิดที่พูดรุนแรงอะไรออกไปแบบนั้นนะฮะแต่ว่าขอปฏิเสธไม่มีเจตนาจะไปด้อยค่าหรือว่าบูลลี่อะไรน้องเขาเลย
เหรอคะ
ซึ่งตนเองเนี่ยพร้อมที่จะขอโทษแล้วก็พูดคุยนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดเองนี่เลยคุณผู้ชมคุณยุ้ยญาติเยอะครับออกมาโพสต์ข้อความใน Facebook ส่วนตัวแบบนี้นะจ๊ะบอกว่าหลังจากที่คุณหยองลูกหยีเนี่ยไปรับทราบข้อกล่าวหาหมิ่นประมาทแล้วเนี่ยเปิดใจขอโทษพร้อมเจรจานั้นเนี่ยมีข้อความบอกว่า ข้อความโพสต์แบบนี้บอกว่า ทักทายค่ะชาวเราแล้วก็มีขีดสามขีดนะฮะก็คือสามขีดนั่นแหละ
อืม
โพสต์นี้วันนี้พี่ขอนะขอยาวหน่อยจะพูดอย่างตรงไปตรงมานะคะ
ค่ะ
คือล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยฝ่ายก็ขอเรียกว่ามีอีกฝ่ายหนึ่งได้โทรเข้ามาขอเบอร์ส่วนตัวกับบริษัท โฟร์ เอส Thailand ครับ
ค่ะ
ซึ่งคือต้นสังกัดของคุณยุ้ยนะฮะบอกว่าเหมือนจะโทรไปคุยกันนอกรอบอะไรแบบนี้คุณยุ้ยบอกว่าไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องโทรมาคุยเพื่อคุยนอกรอบให้จบง่ายๆแบบอะไรแบบนั้นนะ
ค่ะ อืม อืม
พี่น้องวงการลูกทุ่งเหรอคะแหมเสียดายแทนน่าจะคิดได้เร็วกว่านี้เรื่องก็คงไม่ต้องมาถึงการฟ้องร้องกันแต่แรกนานไปเนี่ยมันไม่ทันแล้วค่ะพี่
เออ ค่ะ
ก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
ค่ะ
คือแค่เห็นยุ้ยเนี่ยมาแต่เด็กเหมือนเหมือนกับคนอื่นๆก็ไม่ได้ทำให้เราต้องสนิทกันนะคะ
ค่ะ
เออนี่นะครับเป็น
ค่ะ
โพสต์จากคุณยุ้ยญาติเยอะถึง
ค่อยๆคุยกันค่ะ
คุณหยองลูกหยีนะฮะ
หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเคลียร์ไกลเกลี่ยได้ค่ะถอนฟ้องได้ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบ
ครับ อืมแต่แต่คุณยุ้ยบอกว่ายังไม่ต้องรีบ ยังไม่ต้องรีบ
ให้ตำรวจรวบก่อน <laughs> ก็
<laughs> ยังไม่ต้องรีบเออ ยังไม่ต้องรีบให้รวบก่อนแล้วค่อยคุยกันอันนั้นได้ใช่ไหมแต่ไม่ต้องมาคุยกันนอกรอบ
เออ เออก็ พี่หยองไปมอบตัวแล้วใช่ไหม
อะไรไปแล้วไปรับข้อกล่าวหาแล้วก็บอกว่า
อ๋อก็ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นยังไงเพราะว่าตำรวจเขาก็ต้องไกล่เกลี่ยให้นั่นแหละ
อืม
นะคะ
นะครับเรื่องแบบนี้
นี่เขาบอกคนที่ติดโควิดแล้วนะน้องเฟียสนะคะเป็นนักแสดงจาก
ครับ
จี เอ็ม เอ็ม Grammy นะคะทีวีพูลงนะคะ
ครับ ครับ
ติดโควิดเพิ่มอีกรายนะคะจากตึก จี เอ็ม เอ็ม Grammy ประกาศนะคะแจ้งข่าวนักแสดงในสังกัดติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มอีกรายสำหรับดาราหนุ่มเฟียสนะคะพันธพันธดลนะฮะจันเงินได้เข้าตรวจอ่าได้เข้าตรวจนะฮะ อาร์ ที พี ซี อาร์ หาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลแล้วก็ได้พบเชื้อนะคะอ่ะ
ครับ
ไม่เป็นไรค่ะลูกนะก็ได้รับเชื้อก็กักตัวนะคะแล้วก็รักษากินยาซะนะคะยังไงก็ไม่ได้เป็นอะไรมากมายแล้วเพราะว่ายังเป็นเด็กวัยรุ่นอยู่นะคะ
ครับ
ก็เดี๋ยวก็หายแล้วค่ะเป็นกำลังใจให้น้องเฟียสด้วยนะคะอืม
ครับมาต่อเนื่องครับคุณสงกรานต์เตชะณรงค์ไม่ทนครับ
เออเขา ประกาศจับใครอ่ะ
โมโหครับตามหาคนมือดีมือบอน
ทำไมอ่ะ
ใช้สีเขียนสนามกีฬาเอ็กซ์ตรีมนะฮะ
เหรอ
ต้องโอ้โหต้องยอมรับเลยว่าตอนนี้โมโหมากนะตั้งใจทำสนามกีฬาเอ็กซ์ตรีมมาเนี่ยเพื่อให้คนที่เดินทางมาเที่ยวนะครับที่เขาใหญ่เนี่ยได้รู้สึกผ่อนคลายและก็สนุกสนานกับกิจกรรมโปรดกันแบบเต็มที่แต่เมื่อมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้นักธุรกิจหนุ่มชื่อดังอย่างสงกรานต์เตชะณรงค์เนี่ยนะครับต้องออกรุกมาพูดถึงขั้นเด็ดขาดกันสักทีโดยเจ้าตัวนะครับได้ใช้พื้นที่ใน ไอ จี Story นะฮะสงกรานต์นะครับได้มีการโพสต์และประกาศตามหาบุคคลมือบอนที่ใช้สีเนี่ยขีดเขียนนะครับพื้นที่บริเวณรอบข้างของสนามเป็นข้อความภาษาอังกฤษขนาดใหญ่
ค่ะ
ซึ่งไม่เพียงแต่จะสร้างความเสียหายให้กับสถานที่ดังกล่าวเท่านั้นนะครับแต่ เรื่องของสถานอ่าเขาเรียกว่าทัศนียภาพเนี่ย <coughs> ลิ้นพันเลยนะฮะโดยรวมของสนามเนี่ยมันดูพังไป
ค่ะ
นอกจากนี้ครับคุณสงกรานต์เองเนี่ยก็บอกว่าเอาละงานนี้แหละเอาภาพถ่ายเนี่ยมาลงแล้วก็คือตามหาคนมือบอนและรอบนี้ไม่ได้แค่ขู่นะ รีบมา
ค่ะ
มอบตัวรีบมายอมรับสารภาพผิดซะเพราะหลักฐานกล้องวงจรปิดทุกอย่างมันมีหมดแล้วเก็บไว้หมดแล้วเออเขาบอกแบบนี้เลยนะฮะน้องที่ทำแบบนี้รอบสนามรีบมอบตัวนะครับเห็นอยู่ในกล้องวงจรปิดนะครับเห็นอยู่นะครับว่าเป็นใครรีบมาคุยกันดีๆนะครับอย่าให้ไปตามนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้นี่ไงเขียนแบบนี้ไง
อืมมือบอน
มันไม่ควรที่จะไปเขียนเนาะอืม
เนาะ พวกนี้นะยังไม่หมดไปจากโลกนี้สักทีหนึ่งเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ มันไม่ได้นะอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นพื้นที่สาธารณะเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวส่วนรวมเราก็ต้องรู้ไง
เนาะ อืมไม่หมด
เออถ้าเป็นบ้านคุณกำแพงบ้านคุณอะไรคุณก็เขียนไปเถอะ
อ๋อมันไม่เขียน
เออ
มันจะมาเขียนพวกนี้แต่มันมีอยู่ยุคหนึ่งนะที่อเมริกาเขามีพวกที่เขียนอย่างเงี้ย
อืม
สุดท้ายเนี่ยเขาก็มีวิธีการทำยังไงรู้ไหม
อืม
เขาก็ทำเป็นกำแพงเก่าๆอ่ะที่แบบเป็นสถานที่ที่ไม่ค่อยมีใครไปอ่ะ
เออ อืม
เขาให้เด็กพวกเนี้ย ไปโชว์ผลงานศิลปะ
เออก็ใช้พื้นที่ไง
รู้เลยว่าพวกพวกพวกเด็กพวกนี้อัจฉริยะนะ
ครับ
ทำผลงานจนตรงนั้นนะคนเข้าไปดูเต็มเลย
อันนั้นนะเป็นอืมอืม
จากที่มันเป็นที่เปลี่ยวๆนะ คนก็เข้าไปดูพี่ว่าเอาเอาเราน่าจะมีกำแพงตรงไหนก็ได้ที่แบบว่าเป็นสถานที่เปลี่ยวๆนะ
แต่แต่แต่ที่เขียนแบบนี้ไม่ได้เป็นศิลปะนะ
ไม่ไม่ไม่ก็ให้เด็กให้เด็กพวกนี้ไปทำ
อันนี้มือบอน เออ
ก็เด็กพวกนี้ให้เขาไปทำไงให้เขาไปทำงาน ว่าเนี่ยเออให้ไปเขียนให้มีใช้ create ไง
อืม
ใช้ create แล้วก็ให้ไปพ่นสีอะไรพวกเนี้ย
อืม
ในห้องน้องห้องน้ำก็เยอะค่ะในห้องน้ำก็เยอะ เขียนบอกว่า อ่างองูแล้วก็บอกว่าอ่าใครงองูเนี่ยนะคะก็ให้โทรไปหาคนนี้ได้เลย
แล้วก็มีแจกไลน์
ไม่แจกเบอร์
แจกเบอร์ด้วยไลน์ด้วยแบบนี้มีครบเออ
แจกเบอร์เออแสดงว่ามึงเป็นคนเขียนเหรอ
อะไรนะ
มึงเป็นคนเขียนเองเหรอ
ไม่เห็นไปที่ไหนก็เจอ
เหรอแล้วก็ แล้วก็อะไรนะเขียนเรื่องการเมือง
ทำไม อ่า
เออ
หรือบางคนก็ไปเขียนแบบในเรื่องของสถาบันการศึกษา
อืม
ข่มกันไปขู่กันมา
อ๋อทุกสถาบันโดนหมด
อะไรนะ
<laughs> ทุกสถาบันโดนหมด
เออนั่นแหละ
แล้วก็แล้วก็เรื่องเรื่องของแบบว่าเหมือนแกล้งคนอ่ะ ใครมีอารมณ์ทางเพศไปเอากับคนนี้ได้เลยนะเซ็กหมูได้เลยแล้วก็ให้เบอร์เข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ โดยที่คนนั้นก็ไม่รู้เรื่องอะไร
แล้วก็มีบางคนบอกรับโมกเอ่อนอกสถานที่ให้เบอร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออแม่ว่าแม่จะเขียนด้วยเนี่ย
อืม เขียนว่า
รับโมกนอกสถานที่โดยเฉพาะบริเวณแถวประชาชื่นแล้วก็เขียนเบอร์มึงไป
อืม <laughs> ไม่ได้
น้องโอมตัวเล็กๆมกเก่ง
ไม่ได้ อืม ขนลุก
ปวดขี้เหรอ
รับไม่ได้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อีรันรับไม่ได้วะ
ชอบมาคุยเรื่องอะไรแบบนี้
รับไม่ได้เออ
โอ้ไม่ค่อยสันทัดนะเรื่องอย่างเงี้ย
เออบึงฉวักกูยังไม่ลบนะ
โอ้ <laughs>
กูยังไม่เคยลบนะกูยังเก็บไว้ตลอดเวลานะ ที่เพื่อนมึงส่งมาให้กูอ่ะ
ใครอะ
เพื่อนมึงอ่ะ
นาวินนะเหรอ
อีนาวิน
<laughs>
นั่นแหละเขียนกันเยอะเนาะห้องนงห้องน้ำเนาะเขียนกันเต็มเลยอ่ะโดยเฉพาะแบบว่า
เยอะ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 อยู่
รับมกนอกสถานที่อย่างเงี้ยแล้วก็อ่าบริการอ่าอะไรอย่างเงี้ยเอออมอะไรอย่างเงี้ยเต็มเลยแล้วก็ให้เบอร์ไปแล้วเบอร์จริงก็เปล่าวะหรือมันแกล้ง
อืม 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 ไม่รู้ไม่เคยติดต่อไป
ฮะ
ไม่เคยติดต่อไปก็เลยไม่รู้ว่าจริงหรือแกล้งหรือจะยังไงก็ไม่รู้
เออ
แต่บางคนมันก็จริงนะ
เออ
บางคนมันก็จริง
มันคงมันแกล้งมันแกล้งคนที่ไม่ชอบหรือแฟนเก่าอะไรเงี้ยมันแกล้ง
ไม่อันนั้นนะเข้าใจแต่ว่า ไม่รู้ดิไอคนที่โดนโทรไปมันก็ถ้าไม่รู้เรื่องมันก็งงอะ
มันก็งงอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
เออ
อะไรครับเนี่ย
ค่ะนะคะ
อยู่ดีๆก็โดนว่าตัวเองไป
รับมก
รับ <laughs> รับอะไรก็ไม่รู้มั่วไปหมดเลย
รับมกนะคะรับมกนอกสถานที่
เออนะฮะ
นะคะอ่ะคุณผู้ชมนะคะเอาง่ายๆเลยอยากน้ำหนักลงนะช่วงนี้มกราแล้วนะกุมภามีนานะคะยังกินกันเยอะอยู่นะคะถึงแม้ว่าของแพงแต่เราก็สู้ตายนะคะ
ถูกต้องครับ
วันนี้เรามีนี่เอลิน่าเอสไฟเบอร์หนึ่งเดือนลงห้ากิโลนะเจ้าของก็พูดนะคะไม่ใช่ดิฉันพูดนะคะแต่ดิฉันบอกเลยว่าซองแรกคุณก็รู้เรื่องแล้ว
อืม เห็นผลแล้ว
ซองแรกคุณก็รู้เรื่องแล้วนะคะเขาจะไปดักจับไขมันแล้วก็น้ำตาลนะคะแล้วก็ไปปรับลำไส้ให้กับเราเพราะเขามีใส่สารสกัดพรีไบโอติกนะคะซึ่งสารตัวนี้ดังมากในยุโรปเลยทีเดียวนะคะและสินค้าของเขาเนี่ยได้รับการยอมรับในญี่ปุ่นแล้วก็ในอเมริกาด้วยเช่นเดียวกันคุณเป็นตัวแทนก็ขายง่ายคุณซื้อไปทานเองก็ยิ่งดีเพราะซองแรกคุณก็เห็นผลแล้วนะคะ
ครับ
ซองละไม่กี่บาทเองคุณผู้ชมนะฮะวันนี้อ่ะเบอร์อะไรเบอร์อะไรบ้าง
อ่ะวันนี้นะใครสนใจหนึ่งกล่องเหลือสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับหรือว่าคุณผู้ชมอยากจะได้เป็นเซตเลยนะฮะซื้อ เอรีนาเอสไฟเบอร์จำนวนสี่กล่องราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บาทแล้วคุณจะได้กับแก้วปรับอุณหภูมิฟรีไปอีกหนึ่งแก้วด้วยนะครับสนใจโทรได้เลยครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ เก้า สแกน คิว อาร์ Code นะฮะใน ไลน์ แอดได้เลยหรือว่าติดต่อเป็นตัวแทนโปรโมชั่นต่างๆสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook เอรีนาเอสไฟเบอร์เพจบริษัทนั่นเองนะครับ
อ่ะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ครับ